สวัสดีวัยรุ่น
โยโย่สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พามาลุยอาหารญี่ปุ่นใจกลางสยามแถมมีโปรลับกินชิชิโรฟรี มาถึงร้านชิชิแล้วรีบเข้าไปกันเลย ชิชิสยามยินดีต้อนรับครับ
ว้าว บรรยากาศถูกใจวัยรุ่นจริงๆ
โอ้ได้ feel บรรยากาศเหมือนอยู่ญี่ปุ่น ชวนเพื่อนมากินนั่งถ่ายรูปชิวๆดีกว่า
เชฟพร้อมแล้วครับ คุณลูกค้าสามารถหยิบมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอหรือถ่ายรูปได้นะครับ
โยโย่ได้เลยครับเชฟ
ต้องถ่ายรูปไปอวดเพื่อนซะแล้ว
อาหารที่สั่งเสิร์ฟพร้อมแล้วนะครับ Enjoy eating นะ
ไป ลุยครับ
ชิชิโรล้อมรอบด้วยแซลมอน
อือหือ
สม
คำล่ำลือ
อย่าลืมใช้โปรลับที่บอกนะครับ แค่ทำคลิปอาหารที่ร้านลง TikTok ติด Hashtag FoodFest on TikTok TikTok พากิน พร้อมแท็กร้าน แล้วเช็คอิน รับฟรีไปเลยชิชิโรจานนี้แหละครับ เชฟ confirm
โยโย่ไม่พลาดแน่นอนครับ
ต่อด้วยข้าวหน้าปลาไหล ใหญ่เต็มคำ
ขอคารวะเชฟด้วยซุปมิโซะแล้วกันครับ จะไม่มีทางลืมรสชาติอันล้ำเลิศนี้ได้เลย
อื้อหือกลิ่นหอมหอมหัวปลาแซลมอนต้มซีอิ๊ว
แก้มปลาแซลมอนนี่คือที่สุด
ถ้าพี่ช้าผมก็จะขอชิมให้
โอ้น้องแย่งพี่
โอ้โอน้องตักสลัดปลาเงินทอดกรอบให้นะครับ
พี่ให้อภัยก็ได้
หืมผักสลัดสดๆปลาเงินยังกรอบ
เชฟจะให้ล้างคาวด้วยของหวานคากิโคริสตรอเบอรี่มิล
เนื้อน้ำแข็งละเอียดมากละลายฟินเวอร์
ของโปรดหนูเลยค่ะ
โยโย่ถูกใจวัยรุ่น
จ๊ะเอ๋ร่วมสนุกกิจกรรมไปด้วยกันถึง เก้า กรกฎาคมนี้